สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับคุณครูมุกอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงวิชานาฏศิลป์ค่ะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปหนึ่งสัปดาห์ ให้นักเรียนได้หยุดเคลียร์งาน แล้วก็ให้นักเรียนได้พักผ่อนด้วย สัปดาห์นี้เรากลับมาเรียนออนไลน์กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งเราก็จะเรียนออนไลน์กันแบบนี้จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ให้นักเรียนได้เรียนอยู่ที่บ้านนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูมุกจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้คุณครูมุกมาสอนเรื่องภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนั่นเอง ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย เป็นการแสดงท่าทางการร่ายรำที่สื่อความหมายให้กับผู้ชมการแสดงรู้ว่า ผู้แสดงนั้นกำลังทำอะไร และมีความหมายว่าอย่างไรค่ะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยแบ่งเป็นสามประเภท ประเภทที่หนึ่ง ภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูด เช่น ท่าฉัน ท่าท่าน ท่าปฏิเสธ ท่าเรียก ท่าไปค่ะ ประเภทที่สอง ภาษาท่าที่ใช้แทนกิริยาอาการ เช่น ท่ายืน ท่านั่ง ท่าเดินค่ะ ประเภทที่สาม ภาษาท่าที่ใช้แทนอารมณ์ความรู้สึก เช่น ท่ารัก ท่าโกรธ ท่าดีใจ ท่าโศกเศร้าค่ะ และภาษาท่าที่คุณครูมุกจะนำมาสอนนักเรียนในวันนี้ จะมีท่าอะไรบ้างนะ เราไปชมกันเลยค่ะ ท่าฉัน ปฏิบัติโดยการจีบหงาย มือซ้ายชี้ที่อก มือขวาจีบส่งหลัง ซึ่งแทนความหมายว่าฉัน หรือตัวเราค่ะ ท่าไป ปฏิบัติโดย จีบหงายแล้วม้วนมือจีบคว่ำลงปล่อยตั้งวง แทนความหมายว่าไปนะคะ ท่ามา ปฏิบัติโดย ตั้งวงแล้วค่อยๆคว่ำมือ กดปลายนิ้วเคลื่อนเข้า ดึงมือเข้าหาตัว แทนความหมายว่ามาค่ะ ท่าดีใจ ปฏิบัติโดยมือซ้ายจีบคว่ำระดับปาก มือขวาจีบหงายระดับชายพกค่ะ ท่ารัก ปฏิบัติโดยมือทั้งสองประสานไขว้กันระดับหน้าอก แทนความหมายว่ารักค่ะ ท่าโกรธ เป็นการใช้ฝ่ามือข้างใดข้างหนึ่ง ถูที่ก้านคอ ใต้ใบหู ถูไปมาแล้วกระชากลง ถ้ากระชากเบาๆ มีความหมายว่าเคืองใจ แต่ถ้ากระชากแรงๆ พร้อมทั้งกระทืบเท้าด้วย แสดงว่าโกรธมากๆนะคะ ท่าอาย ปฏิบัติโดยการใช้ฝ่ามือแตะข้างแก้มใกล้ขากรรไกร ก้าวเท้าข้างที่มือแตะแก้ม ไขว้ไปอีกด้านตรงข้ามนะคะ ท่าโศกเศร้า ปฏิบัติโดย มือทั้งสองประสานกันวางไว้ที่หน้าขานั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะสรุปได้ว่า ภาษาท่าเสมือนภาษาพูด โดยเราจะไม่เปล่งเสียงออกมา แต่อาศัยส่วนประกอบของอวัยวะร่างกายแสดงออกเป็นท่าทาง เป็นการสื่อให้ผู้ชมสามารถเข้าใจได้ว่าเรากำลังปฏิบัติท่าอะไรอยู่ และถ้าได้มีการแนะนำในการใช้ท่าทางต่างๆก่อน จะทำให้ยิ่งเข้าใจเรื่องราว แล้วก็เกิดความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น ซึ่งพื้นฐานของการใช้ภาษาท่านี้ส่วนมากจะนำมาจากท่าทางธรรมชาติ แต่นำมาประดิษฐ์ดัดแปลงให้มีความอ่อนช้อยและก็สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้คุณครูมุกก็จะมาอธิบายการปฏิบัติภาษาท่าในท่าต่างๆ ในสัปดาห์หน้า คุณครูมุกจะมาสอนนักเรียนให้นักเรียนได้ปฏิบัติภาษาท่าไปพร้อมๆกันนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูมุกฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะนักเรียน